วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นสิริมงคลมากค่ะ ที่ได้เริ่มต้นปีใหม่นะคะ ด้วยการได้มาร่วมงานกับโรบินสันไลฟ์สไตล์นะคะ ซึ่งเป็นงานตรุษจีนวันนี้ค่ะ ก็ได้มาเจอแฟนคลับมากมายด้วยค่ะ
นานๆทีพี่แอฟจะแบบแต่งเต็มแบบ
อยากให้พูด
ใช
ขนาดนี้เนาะ
่ ใช่ค่ะ วันนี้รู้สึกแบบมีความสุขมากคือชอบงานแบบนี้
เออ วันนี้ต้องแบกมูลค่าเท่าไหร่อะคะพี่แอฟค่ะ
เพราะว่าอะไรเราถึงชอบงานอะไรแบบนี้ครับคุณ
คือชอบแบบปกติแอฟก็ไม่ได้รับงานแบบนี้บ่อย หมายถึงว่างานที่แบบตามเทศกาลเราก็จะได้แต่งตัวที่แบบปกติเราไม่ได้แต่งใช่ไหมคะได้แต่งเต็มขนาดนี้
เออ
ชุดสวยเครื่องประดับแบบล้ำค่าขนาดนี้นะคะ
เออ
วันนี้ก็มา กับเครื่องประดับ Beauty Gems ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นความแบบมั่นคงมั่งคั่งค่ะ
จริงๆพี่แอฟชินไหมกับ
แบกไว้แบกไว้
มั่นคงมั่งคั่ง
ราคา
อืม
ค่ะ
109 ล้าน
109 ล้าน
เบา
ก็อยากจะชินเหมือนกันค่ะค่ะ
<laughs>
คราวที่แล้วมูลค่าไม่ด้อยเลยนะคะ
คราวที่แล้วที่
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ได้ใส่ตามวาระโอกาสอะค่ะ
จริงๆพี่แอฟเวลาใส่เครื่องประดับราคา100 ล้าน up เนี่ยมันต้องมีความพร้อมหรือต้องคอแข็งหรือยังไงบ้างมันต้องยังไงบ้างเพราะเราก็ใส่มาโดยตลอด
ก็อาจจะได้ค่อนข้างใส่บ่อย แต่ว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้ใส่ค่ะ
จริงๆที่บ้านมีไหมในเซฟอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย
ต้องกลับไปค้นก่อนค่ะ
ๆมีเยอะเหรอคะ มีเยอะจนจำไม่ได้เลยเหรอพี่แอฟ
ปกติเวลารับงานต้องบอกไหมคะว่าเครื่องประดับคือถ้าพี่แอฟจะใส่ต้อง100 ล้าน up เลย
โอ้ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
พี่แอฟจำได้ไหมว่าเราใส่ราคาแพงสุดเท่าไหร่ที่เราเคยสัมผัสมา
กี่ล้าน
ก็ประมาณเนี้ยค่ะร้อยกว่า200เคยไหมอ่ะก็น่าจะเคยค่ะ
สบายสบายเนอะราคาแบบนี้
อ๋อสบายค่ะพร้อมใส่ค่ะติดต่อมาได้เลยค่ะ
อยากจะพูดถึงตรุษจีนเป็นยังไงบ้างกับความสัมพันธ์เชื่อมโยงเรามีความพร้อมแค่ไหน
happy ค่ะ พร้อมค่ะ รอรับตรุษจีนเลยค่ะ ก็จริงๆเหลือเวลาอีก ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ก็เชื่อว่าแอฟแล้วก็หลาย ๆ คนก็เตรียมรับกับเทศกาลตรุษจีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับจ่ายนะคะ นี่ก็ ขอแนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์นะคะ ใครที่เตรียมตัวที่จะไหว้ตรุษจีนนะคะ หรือว่าจะมาเที่ยวที่นี่ก็ได้นะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีทั้งจัดทั้ง ให้ไหว้นะคะ เทพเจ้าแล้วก็มาเที่ยวต้อนรับตรุษจีนกันที่นี่ได้ค่ะสำหรับใครที่มองหาไม่ว่าจะเป็นของไหว้นะคะ เสื้อผ้าใหม่นะคะ ไว้ใส่ต้อนรับตรุษจีน หรือว่าของตกแต่งสำหรับเทศกาลตรุษจีนก็ที่นี่ครบจบในที่เดียวเลยค่ะ ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ 27 สาขาทั่วประเทศค่ะ
อย่างเมื่อกี้อาจารย์สุภาก็บอกว่าจะต้องซื้ออะไรเพื่อเสริมอะไรบ้างนี่คือ
ใช่ค่ะ
พร้อมไหมคะพี่แอฟหมายถึงว่าเตรียม
พร้อมมากค่ะ
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมมากค่ะ จดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ดวงปีนี้อาจารย์ทักว่าไงบ้างคะเมื่อกี้พี่ของพี่แอฟ
ดีค่ะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ มีกำลังใจละกันในการเริ่มต้นปีค่ะ ถ้าเกิด สุขภาพดีงานดีเงินดี เราก็มีพลั
พี่แอฟรู้สึกไงบ้างหลาย
งกายพลังใจที่จะพร้อม
การเงินก็คือ ความรักนะคะ
ยิ่งดีเลยค่ะ
ๆหรือว่ามันดีอยู่แล้วครับ
ค่ะ ดีแล้วก็ดีอีกได้ค่ะ
เออ
แต่นอกจากจากกระทายแล้วอย่างหมอช้างทักว่า
อ่ะถามถึง อืม
พี่แอฟก็คือดีหมดทุกอย่างทั้งงานเงินความรักทุกอย่างพร้อม
สาธุเลยค่ะ เนี่ยรู้สึกอุ่นใจเวลาได้มีโอกาสร่วมงานกับอาจารย์ทั้งหลายค่ะ
เป็นไงบ้างกับปีใหม่ที่ผ่านมาบ้านมาดามแป้ง
ค่ะ
ที่นนกุลไม่สามารถคว้าเงินมาให้เราแต่คว้าใจเราไปได้
เขาอาจจะอยากได้รางวัลมากกว่านะ
เป็นไงบ้างอาจารย์บอกว่าวันนั้นคนที่จะได้ก็คือมีพี่แอฟกับพี่อ้ำแต่ต้องเงียบที่สุดห้ามพูด แต่ทำไมถึงพลาดไปตกให้คนนั้นได้ไง
ไม่เป็นไรแอฟได้2 ปีซ้อนแล้ว2 ปีซ้อนแล้วก็
อันนี้คือคุยหรือว่าขิง
แบ่งให้คนอื่นบ้าง
แต่เดี๋ยวปีหน้ากลับมาใหม่ <laughs> ปีหน้าพร้อมเข้าชิงใหม่ค่ะ
อย่างปีที่ผ่านมามันผิดพลาดตรงไหนเพราะจริงๆพี่แอฟเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วแต่ทำไมอยู่ดีๆพี่อ้ำน้อยกว่าพูดน้อยกว่าเรา
ไม่จริงๆเราอะก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบว่า อยากแบบว่าก็จริงๆอย่างที่พูดเมื่อกี้คือได้มา2 ปีแล้วจะได้อีกปีก็เกรงใจเนาะ เดี๋ยวคนอื่นนะพูดเล่นนะคะ แต่ว่าเราส่งผู้ท้าชิงไปแล้วไง
เขาเลยบอกว่าผิดพลาดตรงที่ว่าเราร้องเพลงใช้เสียงเยอะไปหน่อยก็เลยแบบคลาดเคลื่อน
เป็นไปได้ปีหน้าไม่ร้องแล้ว
แต่เป็นมิติใหม่นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นว่าพี่แอฟโชว์ skill นี้
อ๋อไม่ได้โชว์ skill เพราะไม่มี skill เลย <laughs> อยากมี skill เหมือนกันค่ะมีเมื่อไหร่จะโชว์ทันทีค่ะ
แต่เขาชื่นชมนะคะ เขาชื่นชมค่ะว่า
เขา แอฟคิดว่าเขาน่าจะปลอบใจค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็คือถือว่าโชว์สปิริตละกันค่ะคือจะได้ให้รู้ว่า แอฟไม่ได้อายแต่ว่ามันลองไม่ได้จริงๆค่ะก็สนุกสนุกค่ะ
เรากังวลมาถ้าปีนี้ถ้าปลายปีนี้ก็ต้องจัดมาอีกกังวลอ้ำพี่อ้ำไหมครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะมีคนมานั่งข้างๆแล้วก็อี้ว่างไม่ว่างแล้ว
<laughs> ก็ถ้าส่งของพี่อ้ำใช่ไหมคะ โอ้ทุกคนน่าจะยินดีมากๆเลยค่ะพี่อ้ำจะเอาเก้าอี้เพิ่มอีกกี่ตัวก็ ทุกคนพร้อมต้อนรับค่ะ
เขาบอกเขาอยากมาขอเคล็ดลับจากเรา
โอ้โหใครกันแน่คะต้องขอเคล็ดลับ
อ่ะช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเขาดาวพร้อมกับวันเกิดน้องปีใหม่เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ช่วงปีใหม่ก็จะเป็นช่วงที่เรา happy กันเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่ามันก็มีทั้งสองเทศกาลได้ฉลองปีใหม่ด้วย แล้วก็ฉลองวันเกิดลูกสาวด้วยค่ะ
ปีนี้ทำไมเลือกไปญี่ปุ่นคะพี่แอฟค่ะ
ทำไมถึงเลือกไปญี่ปุ่นเออจริง ๆ ค่อนข้างกระทันหันแบบฉุกเฉินมากเลยค่ะ ทุกอย่างแบบกระทันหันไปหมดเลยค่ะ จริง ๆ ไม่ได้ plan ที่จะ
อืม
ไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ เพราะว่าก็หยุดไม่กี่วันหยุดแค่3-4วันเองค่ะที่แอฟได้หยุด
อืม
เพราะวันที่6แอฟก็ทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้
อืม
plan แต่อยู่ๆลูกสาวก็บอกว่า อยากเล่นหิมะ
อ่า
ก็เลยจองแบบทุกอย่างแบบด่วนมากๆ คือถ้าไม่ได้ แอฟจองกับคุณแม่ของตรีน้องตรีคนนะคะ
อ่า
ก็คุณแม่ก็ช่วยจัดการให้ทุกอย่างอย่างแบบด่วนมากค่ะ ก็โชคดีที่ได้ไป เพราะจริงๆ ช่วงนั้นก็ทำอะไรกระทันหันก็ค่อนข้างยากค่ะ
ค่ะก็เลยพาน้องปีไปเล่นหิมะให้สมใจไปเลย
คนเยอะ ใช่ใช่ค่ะ ก็ วันเกิดปกติลูกไม่ค่อยขออะไรอะค่ะ แล้วปีนี้เขาขอก็เลยอ่ะก็ได้ค่ะ ถึงแม้จะมีเวลาแค่3-4วันก็ไป จริง ๆ อยู่ญี่ปุ่นแค่3วันเอง
แล้ว
3วันก็เอา
ที่เหลือก็คือเดินทางใช่ไหมคะพี่แอฟ
ก็หยุดไป4วันค่ะ ก็อยู่ญี่ปุ่น3วัน
อืม happy ไหมคะน้องปี
มากค่ะมากค่ะ happy มากค่ะ เพราะว่าเขาก็สงสารเขาอะคือทุกวันปีใหม่เขาก็ไม่มีโอกาสได้ฉลองวันเกิด
ค่ะ
กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็ไม่มีใครอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ไปเที่ยวหมด
แสดงว่าเป็นปี แสดงว่าเป็นของขวัญวันเกิดปีแรกที่น้องปีแบบอยากขอคุณแม่
ก็เหมือนจะเป็นปีแรกที่เขาขอนะคะเพราะว่าถ้าเป็นปีอื่นๆเราก็ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อุ๊ยจริงๆก็ชอบทุกอย่างค่ะ เพราะว่า3วันก็อัดแน่นเลยค่ะ ก็วันแรกก็อยู่โตเกียววันที่2ไปเล่นไป สกีรีสอร์ทแล้วก็วันที่3ก็ไปดิสนีย์แลนด์จบแล้วบินกลับ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าตอนที่บินไปเที่ยวกับคุณนนท์เจอเซอร์ไพรส์ที่สนามบิน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ยังไงพี่แอฟทำไมแบบ
เดี๋ยวคนเข้าใจผิดที่ว่าแฟนคลับมาส่งแอฟไม่ใช่ ค่ะ
แต่คนเห็นเยอะมาก
ก็บังเอิญเจอพี่ๆแฟนคลับค่ะ อาจารย์พี่ๆน้องๆนะคะเยอะมาก แล้วก็ไปก็ยังตกใจ ปีใหม่ก็ตกใจแล้ว แต่ยังไงก็ต้องเดินเข้าทางนั้น เพราะว่าเป็นช่องเดียว ที่ต้องเดินเข้าก็เลยต้องเข้าก็ แต่ว่าทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ
ทุกคนก็เลยแซวว่ามาส่ง
แล้ว ก็เลยแบบขอโมเมไปหน่อยละกันว่าแบบเอ้ยเป็น moment แบบเราก็ไม่เคยมี moment แบบนี้มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็รู้เนอะเขาไม่ได้มารอเรา แต่ว่าเขาก็ดีใจที่ได้เจอเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักน่ารัก
อย่างนี้ที่ไปเล่นน่ะคือน้องเพิ่งเล่นครั้งแรกเลยเหรอ เล่นสกี
อ๋อใช่ค่ะ เล่นสโนว์บอร์ดค่ะครั้งแรกเลยค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
ล้มไหมคะตกก็ล้ม
อ๋อแน่นอนค่ะ
แล้วพี่แอฟเล่นด้วยหรือเปล่าคะหรือว่า
เล่นด้วยค่ะเล่นด้วยก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะไม่เลย
แต่คลิปที่ลงไม่เห็นมีเราเลยอ่ะ
มีอาจจะสับสนแอฟกับปีหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็ตัวพอๆกันนะคะ ตัวใกล้เคียงกันแล้วใส่เสื้อเหมือนกันด้วย
ก็คือเล่นกับน้องพี่พิมพ์ด้วย
ใช่ค่ะใช่
ก็คือฝึกกันตรงนั้นเลยครูสอนกันตรงนั้นเลยเหรอครับหรือว่า
ใช่ค่ะก็โชคดีค่ะได้เจอกับทีม Japan มาเซค่ะก็ เขาก็ดูแล ทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็ช่วยสอนก็มีครูประกบค่ะก็ปีใหม่ก็ happy มากค่ะแล้วก็มีเพื่อนเรียนด้วยคือน้องพี่พิมพ์แต่ว่าน้องพี่พิมพ์เขาเป็นอยู่แล้วค่ะเขาไปมาบ่อยแล้วค่ะ ก็มีปีใหม่ที่เพิ่งครั้งแรกค่ะ
คุณปีติดใจไหม
ติดใจค่ะเขาชอบค่ะ
อันนี้คือพี่ทีมนี่คือแบบบังเอิญเจอที่นู่นกันพอดีแบบเอ้ยเห็นแบบอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันหรือยังไงคะพี่แอฟ
บังเอิญไปช่วงเดียวกันค่ะค่ะแต่ว่ารู้ตั้งแต่ก่อนไปแล้วค่ะ
ว่าไปญี่ปุ่นเหมือนกัน
ค่ะไม่ได้แบบ <laughs> อยู่ๆเดินบังเอิญชนกันค่ะไม่ใช่
ญี่ปุ่นใหญ่ขนาดนั้น
จะเจอกันที่ลานสกีไม่บังเอิญขนาดนั้นเนาะ
ไม่ค่ะไม่
ไม่ได้เดินสวนกันเอ้ามาเราเอ้าไปอย่างนี้ไม่ใช่
พี่แอฟคะแล้วเห็นไหมคะว่ามันมีดราม่ากับคลิปที่พี่แอฟลงไปอะค่ะ
เห็นค่ะเห็นค่ะแอฟเห็นทุกอย่างค่ะ
พี่แอฟเป็นยังไงบ้างกับ
แอฟรับรู้หมด
คนที่เข้ามาคอมเมนต์เรารู้สึกยังไงบ้างครับกับ
ที่เขานั่งอิน
อืมค่ะ ให้พูดยังไงดีคะ
เรารู้สึกไงบ้างพี่แอฟ
ก็ แอฟรับรู้แล้วก็แคร์ความรู้สึกของทุกๆคนค่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันค่ะก็ จริงๆก็อยากทำให้ทุกคนเข้าใจ แล้วก็ แล้วก็มีความเข้าใจในพวกเราทุกๆคนนะคะเท่าที่จะเป็นไปได้เอาเป็นว่าถ้าเจอแล้วข้องใจหรืออะไรอยากคุยอยากถามได้หมดเลยค่ะแอฟพร้อมที่จะคุยกับทุกคนอยู่แล้วค่ะ
แต่ทุกอย่างมันก็ชนะตรงที่ว่านนกุลมาเมน
มาเมน
หัวใจยิ้มอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจบ
สยบ
ก็คือเราทุกคน จะพูดว่าไงดีคะเราทุกคน happy ดีค่ะ
ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทุกคนเม้น
ค่ะ
คิดอย่างที่ทุกคนคิด
คิดไปเอง
ไม่ค่ะก็เลยอยากให้ทุกคน happy เหมือนเราทุกๆคนด้วยค่ะคือโดยเฉพาะปีใหม่แล้วอยากให้ทุกคนมีความสุขอะค่ะแต่แอฟเข้าใจทุกคนนะคะคือบางคอมเมนต์ก็อาจจะเกิดจากความเป็นห่วงซึ่งเราก็รู้สึกดีใจนะคะที่มีคนเป็นห่วงเราเป็นห่วงนนท์หรือเป็นห่วงคุณทิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งอะไรกันและแอฟรู้สึกว่า ไม่ใช่ที่จะไม่รู้เลยว่าเวลาเราลงอะไรแบบนี้มันอาจจะมีผลกระทบบ้าง แต่ส่วนตัวของแอฟรู้สึกว่าไม่วันนี้ก็วันหน้ามันจะต้องมีอยู่ดีแล้วก็ แอฟคงไม่สบายใจถ้าเกิดว่า คือเราทำอะไรใช้ชีวิตตามธรรมชาติตามปกติแล้ว แล้วเราไม่ได้บอกกล่าวหรือเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติเราจะต้อง มีอะไรข้างหลังสมมุติคนมาบอกว่า อุ้ยก็แบบเงียบๆไปเลยอย่าให้ใครรู้อย่าไม่ต้องโพสต์ดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งแอฟรู้สึกว่าถ้าการที่แอฟ ต้องแอบต้องอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าอันนั้นนะยิ่งเป็นการที่ไม่ให้เกียรติ
อืม
ไม่ให้เกียรติเราหรือไม่ให้เกียรติคนที่เขารักและเขามีน้ำใจกับเราค่ะ
พี่อยากพี่ว่าเราใช้ชีวิตปกติเป็นธรรมชาติเหมือนที่คนหนึ่งจะทำ
ใช่ค่ะทุกอย่างขอให้เชื่อใจแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่เชื่อใจแอฟค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างทำไมอยู่ดีคุณนนท์ถึงป่วย ล่าสุดทำไมถึงป่วยอยู่ดีแบบ
<laughs> ทำไมถึงป่วยเหรอ
คนเกาหลีเขามีมา
ก็
อ่อนไหวง่ายหรือว่ายังไง
งอแงไหม ป่วยยังไง
ไม่แน่ใจแต่ก็อาจจะคือถ้าคิดเองก็น่าจะเป็นเพราะอากาศมั้งคะค่ะ
ต้องเสียดายไหมครับปกติเราเป็นคนส่งยาให้
นี่ก็หนาวว่า
เขาอยู่ไกลเราส่งยายังไง
เวลาเขาป่วย
เขาอยู่ไกลไปนิดนึง
ป่วยแล้วอ้อนไหมคะ
หรือเขาต้องการกำลังใจยาใจหรือเปล่าคะพี่แอฟ
ยอดถ้อย
ใช้สับ
ยาใจ
ใช้สับ
แปลว่าอะไรยาใจ
มันยังสับอะไรเนี่ย
ยาปกติไม่ได้แล้วต้องยาใจ
ก็มันส่งยามันส่งไปไม่ได้ไงเป็นยาใจแทนกำลังใจอะไรเงี้ย
ปกติ ก็ปกติพี่แอฟต้องเป็นคนส่งยาเป็นคนอะไรเงี้ยแต่วันนี้ที่อยู่ไกลมันต้องยังไงบ้าง
ค่ะ ก็อยากส่งค่ะ
ส่งไปหรือยังคะ
ค่ะ
ส่งไปยังคะพี่แอฟยาใจเนี่ย
คิดอยู่ว่าจะส่งใจหรือจะส่งอะไรค่ะ
คอมเมนต์ถามเขาอ้อนไหมครับ
เวลาเขาป่วยเขาอ้อนไหม
ยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะ
อ่านแล้ว
อ่านแล้วเหรอ
แอฟก็ยังไม่ได้อ่านเลย
อ่านให้แล้ว
ที่ไหนคะ
อ่าน
ทางบ้าน
อ่านแล้ว
ให้แล้ว
บอกเขาอ้อนเนาะ
อ๋อ
อ้อนไหม
เขาอยู่ไกลจะเขาอ้อนไหม
นี่นนงงนะนนบอกไม่ได้
มีไหมคะ เขาป่วยมีงองแงมีอ้อน
ก็คงเขาไม่ใช่แนวนั้นนะคะแต่ว่าก็เป็นห่วงค่ะ ค่ะเราคุยกันทุกวันค่ะก็เป็นห่วงอยู่แล้วค่ะ
พี่แอฟหันไปทางนู้นพี่แอฟหันไปทางนู้น
ไม่กล้าหัน ไม่กล้าหัน ไม่หลงกล
ทำไมอยู่ดีเขาถึงป่วยเพราะว่า มันเกิดจากอะไรเพราะว่าอยู่ดีก็ไปแล้วก็คือป่วยหรือว่ายังไง
ไม่แน่ใจค่ะว่าเกิดจากอะไรแต่ว่าอย่างที่บอกก็คิดเองก็น่าจะอากาศค่ะ เพราะไปที่นู่นก็ ติดลบอยู่
ก็เลยไม่ค่อยป่วย
ขอบคุณค่ะ
หรือคุยกันเยอะพักผ่อนน้อยอะไร
อ้าวเป็นความผิดแอฟไม่ใช่คุยกันปกติอยู่แล้วค่ะคุยกันปกติค่ะ
โอเคค่ะอินเสิร์ตค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แอฟขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่อีกแล้วขอบคุณค่ะที่ให้พูดค่ะ
ต้องรีบไปเพราะว่านี่กี่โมงแล้วเนี่ยเกาหลีอ้าวนี่มันเกาหลีมัน3 ทุ่มต้องรีบ
อ่ะพี่แอฟขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะหนึ่งสองกล้องนี้นะคะพี่แอฟขาหนึ่งสอง
คุณนายไหมคะคุณนายไหม ละครไหมคะ